อันนี้ดนตรีโปงลางมีถิ่นกำเนิดอยู่กาฬสินธุ์เด้พี่น้องของแท้ครับ ถ้าร้อยเอ็ดก็เป็นโบสถ์ครับ ถ้าแคนเขาก็ยกให้เป็นของขอนแก่นนะเนาะเนาะเนาะพ่อใหญ่
ครับ
อืม อ่า เป็นดนตรีเอกสามสี่ชิ้น พิณของต้นกำเนิดที่ไหนพิณ
เป็นต้นกำเนิด
หรือหาที่ไปที่มาไม่ได้
ครับ
ครับ
แต่แต่ที่เรารู้ว่าโปงลาง
โปงลางกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับ
ร้อยเอ็ดคือโหวตจน ไม่รู้ว่าหอโหวตเนี่ยมาจากอาจารย์ทรงศักดิ์หรือมาจาก โหวตของกาฬสินธุ์ไม่รู้ที่เขาไปสร้างไงครับเพราะว่า
ครับ
คนกับอืมโหวตเป็นสัญสัญลักษณ์คู่กันของเอ่อจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพ่อใหญ่ ไปขึ้นมาแล้วครับ เสียวๆ
อืม
<laughs> เดี๋ยวรอเบิ่งขบวนแห่น้ำเพิ่นครับมาลุงเราตากแดด
ครับ
อืม อันนี้กล่องแท้คือพลาสติกหลังไงนี่ จะบอกได้ว่าเป็นกล่องแท้ เอ้า โอ้อันนี้ไม่ซื่อๆครับ อันนั้นค่อยกล่องแท้ ของเพลน